ครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนๆทั้งหลายเคยได้ยิน แร่ กายสิทธิ์เรียกว่าแร่เมฆพัดเมฆสิทธิ์บ่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอันเป็นที่รักทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องวันนี้อาทิตย์พร นำนะครับ พระดีนะครับพระขลังหรือว่าแร่ ที่เป็นแร่กายสิทธิ์นะครับแร่ศักดิ์สิทธิ์ ที่หาได้ยากและก็นำมาทำพระเครื่อง มื้อนี้นำ พระ หลวงปู่ทวดทำมาจาก เขาเรียกว่า แร่เหล็กหรือว่าเรือแร่เมฆสิทธิ์นะครับหรือเมฆพัด นำมาฝากพี่น้อง ก่อนรับชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ส่งหัวใจมาให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ <coughs> ขออภัยครับ พูดถึงพระหลวงปู่ทวดนี่พี่น้องครับที่นึกถึงวัดช้างให้ แต่ว่าอาทิตย์พรนำพระหลวงปู่ทวดที่ทำมาจาก เขาเรียกว่าแร่กายสิทธิ์นะครับพี่น้องครับ ที่มีฤทธานุภาพ เหมือนกับแร่เหล็กไหลพอมีส่วนผสมของเหล็กไหลเหล็กน้ำพี อ่า สิเป็นเพชรนาตั้ง และก็บุญสาร <coughs> อีกหลายอย่างครับ นี่คือพระ พิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับทำมาจาก เมฆสิทธิ์นะครับแร่เมฆสิทธิ์เนื้อเมฆสิทธิ์เนื้อเมฆพัด นะครับที่เกจิอาจารย์หลายท่านเป็นผู้ปลุกเสก <coughs> อันนี้ทำมาจาก เมฆสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ ผู้ที่จัดสร้าง ที่ทำนะครับเดี๋ยวที่บอกฟัง นะฮะอันนี้ พระหลวงปู่ทวดองค์นี้ออกที่วัด อัมพรนะครับวัดใหม่อัมพร บ่แม่นวัดช่างให้นะครับพี่น้องครับวัดใหม่อัมพรที่โคราช อ่าอำเภอโนนไทยบ่ฮึ อันนี้ผมจำผิดหรือจำถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า <coughs> เจ้าของก็ จำจื้อก็บ่ค่อยได้ครับเป็นพระที่หาได้ยาก สร้างขึ้นเมื่อพศ สองพันห้าร้อย ห้าร้อยห้านะครับ ใส่ บล็อกแม่พิมพ์นี่คืออ่าเอา บล็อกปีศูนย์ห้าหลังตัวหนังสือนะครับมาเฮ็ด เป็นเมฆสิทธิ์ แร่เหล็กเมฆสิทธิ์หรือว่าแร่เมฆสิทธิ์นะครับพี่น้องครับอ่าแร่กายสิทธิ์นี่ เป็นส่วนผสมนะครับพี่น้อง หลายสิ่งหลายอย่างมีส่วนผสมสำคัญก็คือเหล็กไหล นะครับเหล็กน้ำพี อ่าเพิ่นเว้าเนาะ ก็มีทองแดงมีตะกั่วมีปรอท อ่ามีดาวตก อ่าเอามาผสมเพิ่นว่ามันคือเข้ากันได้ผมก็บ่ฮู้นะแต่ว่า คำโบราณโบราณเพิ่นว่าว่า ถ้า คนที่มีคาถานะครับเล่มแร่แปดธาตุเฮ็ดได้ ใส่ในในการต้ม ข้าวต้มแบบใดผมบ่ฮู้จักนะผมเกิดบ่ทัน ปีศูนย์ห้าครับ วัดใหม่อัมพรนะครับพี่น้องหาได้ยากพี่น้องครับ พุทธคุณนะครับ เมกพัดเมกสิทธิ์นี่ ฟังให้ดีพี่น้องครับขอบจักรวาล เมตตามหายมแคล้วขาดคงกระพันชาติ สิ่งสำคัญนะครับกันพิษนะครับกันสัตว์ร้ายพวกมีพิษ ดูดพิษได้ นะฮะ แม่นบ่ล่ะ รักษาโรคดูดโรค ค้ำดวง หนุนดวง ดวงร้ายกลายเป็นดี ทำให้ชีวิตเฮานะครับมีแต่สิ่งดีและก็สุขภาพดีคือว่าดูดโรครักษาโรคได้นะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นคำเชื่อของโบราณนะครับแต่ผมก็บ่ฮู้จักแต่ว่าผมแขวนพระลูกสวัสดีนะ อันนี้ได้มากับพี่ไส้นะครับ อ่าพี่ไส้หัก ขอเพิ่นมาใส่เพราะว่าแต่ของ รู้สึกว่าเอามาแขวนแล้วดี ถ้าให้สังเกตนะครับ ทุกรุ่นเนี่ยแองจะเป็นแองนะครับ ถ้าว่าเนื้อมันเต็มจังซี่ จะไปเอาเด้อพี่น้องครับเพราะว่าเหล็กอ่าแร่ไอ้เมกะซิดเมกะพัดนี่ สิดูดลงไปแหละครับถ้าไปเป็นแองคือการยุบตัว นะครับ ถ้าพูดถึงว่าเรื่องของเป็นพระหลวงปู่ทวด จะเก้หรือแท้ นะครับมีพุทธคุณนะครับเรื่องของการแคล้วคลาดมีอันตราย ท่านศักดิ์สิทธิ์หมด ไม่ต้องจะเป็นต้องแท้ไม่ต้องเป็นต้องเป็นของราคาแพง เป็นของเก๊กอะนะฮะเป็นของบ่แม่นเพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์ครับหลวงปู่ทวดมีตัวตนจริง ท่านอยู่ในสมัยอยุธยา วัดที่ผมเว้าฮอดนี่วัดไม่อัมพรนี่ก็ เป็นวัดเก่าแก่ ผู้ปลุกเสกพระ นะครับ พระอาจารย์ทิมนะครับ พระครูวิสัยโสพลนะครับมาเป็นเจ้าพิธีนะครับปลุกเสกแล้วก็พากันต้ม อ่าต้ม นี่แหละครับมีหวานมีอย่างเพิ่นต้มเป็นแบบเรียกว่าเปกพัดเมกสิทธิ์เนี่ย นะครับเป็นเจ้าพิธีนะครับปลุกเสก อ่าหลวงปู่ทิม อ่าพระครูวิสัยโสพลที่วัดช้างให้นะครับเดินทางมาปลุกเสก เป็นเจ้าพิธี แล้วยังมีเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม อ่าหลวงปู่นาถวัดละคั่ง มีเกจิ หลายวัดพี่น้องครับที่ดังๆนะฮะบ่ว่าสิเป็นวัดกลางบางแก้ววัดนี่ยังนะครับหลายวัดที่ดังๆ เอาเอาง่ายๆว่าพูดผมเอ่ยซื้อมาสี่สี่ท่านเนี่ย อ่าครูบาอาจารย์เนี่ยก็สุดยอดละพี่น้องครับ หลวงปู่ทิมนี่พระเพิ่น เฮ็ดออกวัดช้างให้หลวงปู่ทวดนี่ราคานะครับเป็นล้านล้าน เออว่าจะเป็นหลวงปู่โตนี่ก็สุดยอดนะครับวัดประดู่ชิมพีนะฮะนะหลวงปู่โตอ่ะ ว่าว่าสิเป็นหลวงอ่าหลวงพ่อหลวงพ่อเงินนะฮะวัดดอนยายหอมโอ้โห นะฮะบ่ว่าสิเป็นหลวงปู่นาถวัดระฆังนะฮะ นะครับ ออกนี้ออกปีศูนย์หานะครับเพิ่งจำนาให้ดีพี่น้องครับถ้าผู้ใดมี นะครับ เอามาแขวนคอเลยพี่น้องครับหาได้ยากครับราคาเริ่มแพงแล้วของปลอมมีนะครับของปลอมมี คราบตรงที่เห็นนี่คือคราบ เขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่า เป็นคล้ายๆกับ สีผึ้ง นะครับทำมาจากผึ้งอ่ารังผึ้งเพิ่นบ่ใส่เพิ่นบ่ใส่เป็น ขี้ผึ้งบ้านอันนั้นในในตลาดต่างๆครับต้องใส่มาจาก รังผึ้ง นะครับพี่น้อง นะฮะเห็นคราบ เป็นความเก่า ถูกแดดเลยพี่น้องครับโอ้สุดยอดสวยงามมากจริงนะฮะ อ่าผู้ใด มีนะครับก็เอามาแขวนข้อครับ เป็นเนื้อเมฆพัดก็ได้เนื้อเมฆสิทธิ์ก็ได้บ่ต้องจำเป็นต้องว่าเป็นวัดนี้หรือว่าพิมพ์วัดช่างให้ก็มีนะครับพี่น้องครับแต่ว่าหนาไงกว่านี้ มูลค่าแพง อันนี้ก็ พูดถึงว่าพุทธคุณพูดถึงว่าผู้ปลุกเสกนี่ก็สุดยอดครับ นะพี่น้องครับเอาแค่เอ่ยซื้อซีทันนะครับ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้นะครับ อ่าเป็นประธานพิธีปลุกเสก อ่า บ่ดำซ้ำหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพี อ่าวัดหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงปู่นาถวัดระฆังเอาแค่นี้ครับสุดยอดแล้วนะครับเออหนึ่ง สุดยอดมารวมที่พระมารวมที่พระพิมพ์นี้องค์นี้ ผู้ใดมีขึ้นข้อครับผู้ใดมีพระเนื้อเมฆพัดเมฆสิทธิ์ อ่าว่าสิเป็นปิดตาวัดอนงหรือว่ายาไสก็ได้ครับเป็นของผู้ใดก็ได้นะครับขอเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์ของแท้เอามาแขวนข้อครับคุมดวงเจ้าของ นะครับปังๆเฮงๆบ่ว่าสิเป็นเรื่องของอ่าสุขภาพบ่ดี ดูดสารพิษบ่ว่าสิเป็นดูดพิษดูดของบ่ดีออกจากร่างกายเฮานะพี่น้องครับคุ้มครองคุ้มภัยดีเหมือนพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะครับมาศึกษามาแบ่งปันความรู้นำกันนะครับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังล่ะครับพี่น้องครับบ่มีหยังหลายก็มีแค่นี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่คลิปนี้นะครับไปก่อนก่อนไปก็ขออวยพรทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผู้ใดเจ็บผู้ใดป่วยก็ขอให้หายผู้ใดดวงบ่ดีก็ให้ดวงดีนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยทุกทุกท่านจงมีแต่ความเจริญเจริญนะครับหลวงปู่ หลวงปู่ทวด องค์นี้นะครับคุ้มครองทุกท่านจงมีแต่ ความสุขความเจริญคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ